สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
สวัสดีค่ะ รายการสัตวแพทย์อาสาจสร้อยในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของช้างค่ะ เนื่องจากว่าในสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นวันช้างไทยค่ะ ทำไมถึงเป็นวันนี้ คณะกรรมการคัดเลือกสัตว์ประจำชาติมีมติให้ช้างเผือกเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม เขาก็เลยเลือกเอาวันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นวันช้างไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับช้างของประเทศไทย ทั้งช้างป่า ช้างบ้าน วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์บริพัตร ศิริอรุณรัตน์ค่ะ จากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชลาครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้ให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงถึงสถานการณ์ช้างในบ้านเราเนี่ยค่ะ ว่าทั้งเรื่องช้างป่าช้างบ้านนี่มันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ควรจะต้องให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ในขณะนี้บ้างอาจารย์คะ
ครับ ขอบพระคุณทางจสร้อยมากๆนะครับ ผมคิดว่าปีนี้นะครับ สิบสาม มีนาคมก็จะเวียนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันช้างไทยเราก็จะมีโอกาสได้รำลึกถึง ช้างอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะหลายๆคนอาจจะบอกว่าคิดถึงช้างตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
คิดถึงช้างทุกวันอยู่แล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะแล้วก็เพิ่งเป็นประเด็นมาไม่นานด้วยในเรื่องข่าวคราวปางช้างต่างๆนะคะ
ผมคิดว่าภาพรวม
วันนี้
ตอนนี้ก็มีเรื่อง
ครั้งนี้นี่อาจจะทำให้เป็นที่พูดคุยกันมากขึ้น
ครับผม ผมคิดว่าภาพรวมเนี่ยคนไทยก็รักและเมตตาช้างอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ด้วยคุณค่าที่ปรากฏมาตั้งแต่เราเด็กๆเราก็เรียนมาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของธงชาติ ทั้งเรื่องของศาสนา ทั้งเรื่องของพระมหากษัตริย์ แล้วก็เรื่องของความน่ารักของเขา
อืม
อันนี้ก็คงจะหาคนที่ไม่ชอบช้างได้ค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อเรามองไปในภาพรวมเนี่ยก็คงจะต้องแยกช้างเป็นสามก้อน หนึ่งก็คือประเทศเราก็มีเรื่องของช้างเผือกหรือช้างสำคัญในทุกราชการเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทีมที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถาบันคชบาลแห่งชาติ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ
อืม
ที่ห้างฉัตรที่ลำปางนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือช้างที่อยู่ในมือของพี่น้องประชาชนเป็นช้างเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ชาวกุยที่สุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่งบรรพบุรุษเขาเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการจับช้างป่ามา
อืม
เรื่องของการกู้ชาติสงครามใช่หรือการใช้งานต่างๆนะครับ
มาฝึก ใช่ไหมคะอืม
เราก็คงจะไม่ลืมพี่น้องชาวกุยนะครับ หมอเฒ่าต่างๆที่ได้ทำหน้าที่ของเขานะครับ จนกระทั่งเราไม่ได้ใช้ช้างเพื่อการศึกการรบหรือทำไม้แล้วเนี่ย
อืม
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของชาวกุยก็เหลือบทบาทในเชิงของวัฒนธรรมที่สำคัญว่าเราเคยมีภูมิปัญญาอยู่นะ
อืม
เราเคยมีหมอช้างซึ่งสามารถไปจับช้างป่าแล้วก็มาฝึกเพื่อใช้งานได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นคุณค่าทางวัฒนธรรมทาง
ค่ะ
มนุษยวิทยานะครับของวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
เราก็ยังมีปางช้างนะครับหลังจากที่ปิดป่าแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง เนี่ยไม่ได้ทำไม้ก็กลับมาสู่ sector ของท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็นิยมชมชอบมากเราก็จะมีปางช้างเอกชนอยู่ทั้งที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็เมืองท่องเที่ยวต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืม ค่ะ
คงจะต้องขอบคุณทุกๆคนที่ทั้งเป็นเจ้าของทั้งดูแลนะครับโดยเฉพาะพี่ๆควานช้างเนี่ยนะครับเป็นวิชาชีพที่ต้องต้องยกย่องจริงๆว่าวันที่เขาตัดสินใจมาเลือกเป็นควานช้างเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเขาเรียกว่าตายไปแล้วครึ่งตัวนะครับเรียกว่าห้าสิบ
อืม อืม ต้องอยู่กับช้างตลอด
มีโอกาสที่จะเสีย
อืม
ใช่ครับเขาเลี้ยงช้างเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวของเขานะครับแน่นอนอาจจะมีคนที่ปฏิบัติไม่ดีบ้างแน่นอนอาจจะมีเมาเหล้าบ้างมีอะไรที่
อืม อืม
สวัสดิภาพบ้างก็เป็นส่วนน้อยนะครับผมคิดว่าเรื่องของช้างก็เป็นวิชาชีพที่คงจะต้องยกย่องไว้ในวันช้างไทยปีนี้ด้วยนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของช้างป่านะครับซึ่งก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราเคยเป็นสัตว์ที่มีเยอะมากนะฮะมีเป็นแสนหลายแสนตัวแล้วเราเคยส่งช้างเป็นสินค้าส่งออกนะครับในสมัยอยุธยา
ค่ะ อืม อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
นี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องคงต้องรำลึกถึงนะครับรวมถึงหน้าที่ของเขาในธรรมชาตินะครับเขาเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่สามารถจะเป็นผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งสภาวะความสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับเขาเป็นตัวกระจายพันธุ์ไม้เป็นสัตว์กินพืชแล้วก็
อืม อืม อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นอาหารของสัตว์ผู้ล่าด้วยนะครับมันก็คงเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ของระบบนิเวศของป่าไม้เมืองไทยที่ยังมีช้างอยู่นะครับ
ค่ะ
สามสี่ พันตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ภูมิใจได้นะครับว่าประเทศเราไม่ใช่ว่าเคยมีช้างแล้วมันสูญพันธุ์ไปแล้วเหมือนหลายๆที่นะครับก็แบ่งใหญ่ๆเป็นสามก้อนซึ่งผมคิด
อืม แต่แต่จากแสนเหลือ พัน ตัวก็น้อยนะอาจารย์เนาะ แต่ถ้าถึงแสนก็ไม่ไหวคงจะหมด
ก็เนี่ยครับมันก็คือยุคสมัย
ไร่ ไร่อะไรต่าง ๆ คงจะหมด
เราเราคุยกันหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับมันพัฒนาการการทำไม้นะครับการ เอาต้นไม้ในป่ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้มีค่าต่างๆเรื่องของการตั้ง
อืม
กรมป่าไม้ขึ้นมานะครับใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยแน่นอนช้างก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าไม่มีช้างเราก็ไม่สามารถจะมาตัดไม้ล่องซุงมาจากภาคเหนือลงมาสู่เจ้าพระยาส่งออกอะไรได้นะครับก็ต่างคนต่างได้ทำหน้าที่กันตามยุคสมัยแต่ว่าหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะวันนี้ช้างยังมีที่ยืนในสังคมไหมนะช้างป่าโอเคเขาก็อยู่ในหลายๆอยู่หย่อมป่ากลุ่มป่าของประเทศไทยและหลายๆที่เนี่ยก็เริ่มมีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างแล้วนะครับวันนี้หลายๆคนก็ยังพูดว่าเอ๊ะตกลงคนไปบุกบ้านช้างหรือช้างมาบุกบ้านคน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องปล่อยให้เรื่องทำความเข้าใจในเรื่องพัฒนาการการเจริญเติบโตพัฒนาของประเทศแน่นอนครับเราเราคงจะไปชี้นิ้วไม่ได้หรอกว่าใครบุกบ้านใครนะครับ
อืม อืม อืม
แต่วันนี้เมื่อปัญหามันอยู่ต่อหน้าเราแล้วเราจะจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับในส่วนของช้างบ้านเองเขาก็
อืม ค่ะ
ก็มีปัญหาชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเขาขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยว ที่จะนำ
อืม
รายได้เข้ามานะครับเจือจุนเรื่องของปางช้างหรือครอบครัวของควานช้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีหลายๆโมเดลนะครับคนที่เป็นเจ้าของช้างก็มีทั้งมีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาตินะครับ
อืม
มีรูปแบบการเลี้ยงช้างที่ต่างกันไปแต่ตอนนี้ก็มีมาตรฐานที่เริ่มพัฒนาขึ้นเช่นมาตรฐานปางช้างที่ดูแลโดยกรมปศุสัตว์เป็นต้นนะครับเพื่อจะยกระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ใครมาชี้หน้าว่าคนไทยเอาช้างมาหากินแล้ว
อืม
สามารถจะอยู่ได้ด้วยการทรมานช้างเป็นต้นนะครับเรื่องของหลักการทางสวัสดิภาพสัตว์เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเรารู้ว่าสัตว์มีความรู้สึกมีความสุขมีความเศร้ามีความเจ็บปวดเช่นเดียวกับมนุษย์เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
เรื่องของการทำให้เขามีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ โภชนาการที่ดีไม่อ้วนเกินไม่ผอมเกินป่วยมีหมอรักษานะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
จะต้องแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาในฐานะที่เป็นสัตว์สังคมสิ่งเหล่านี้ครับเราก็คงจะต้องช่วยกันว่า ปางช้างมีหลายแบบมีทั้งแบบไม่กี่ตัวเลี้ยงไว้ที่บ้านหรือมีหลายสิบตัวหรืออาจจะเป็นร้อยก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ของช้างก็คงจะต้องดูว่ากติกาของสังคมวันนี้เราจะเอาทั้งเอาอย่างไร ในเชิงของอนาคตเราจะไปกันอย่างไรแล้วเราจะมีการควบคุมเพื่อจะได้บอกได้ว่าคนไทยดูแลช้างเป็นอย่างดีได้อย่างไรทั้งในภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ เมื่อมีข่าวมาตรงเนี้ย หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วจริง ๆ หน่วยงานที่อาจารย์พูดถึงอะ ทั้งกรมป่าไม้ กรมปศุสัตว์ เขามีแบ่งแยกงานกันดูแลในด้านไหนยังไงอาจารย์คะ
ก็ช้างป่านะครับก็ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองก็ขึ้นอยู่กับพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นผู้ดูแลนะครับ
อืม
อันนี้คือช้างป่าทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขาอาจจะเดินออกมาในพื้นที่ของของประชาชนยังไงก็กฎหมายนี้ก็ยังเป็นตัวกำกับควบคุมอนุรักษ์เขาอยู่นะครับ
อืม
ในส่วนของช้างบ้านก็จะมีเรื่องของมหาดไทยนะครับเรื่องของตัวรูปพรรณการลงทะเบียนนะครับในส่วนของสุขภาพโรคก็จะเป็นเรื่องของกรมปศุสัตว์แล้วก็มีหน่วยงานราชการที่คอยดูแลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าพี่น้องคนไทยก็เติมเข้าไปด้วยการเป็นสปอนเซอร์บ้างเป็น เอฟ ซีบ้างสนับสนุนภารกิจของควานช้างแต่ละบ้านที่ตัวเองชอบหรือว่า
อื ม ค่ะ
บริจาคช่วยหรือแม้กระทั่งมี เอ็น จี โอ นะครับมีมูลนิธิต่างๆที่มาช่วยเสริมหน้าที่จากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันเองของปางช้างเอกชนไม่ว่าจะเป็นปางเดียวหรือแม้กระทั่งการมีมูลนิธิหรือแม้กระทั่งสถาบันการศึกษานะครับที่
อืม ค่ะ
ดูแลรับผิดชอบช้างในละแวกที่ตัวเองอยู่นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ช้างไม่เคยถูกทอดทิ้งนะครับ
อืม ค่ะ อย่างงี้จำนวนปริมาณช้างเลี้ยง ช้างป่า ปางช้าง อย่างงี้ จ มันมีจำนวนสัดส่วนประมาณยังไงคะอาจารย์คะ?
เขาก็จะมีการทำสถิติไว้ตลอดนะครับว่าจะมีทั้ง สถาบันสุขภาพช้างแห่งชาติของกรมปศุสัตว์ที่ตั้งอยู่ที่สุรินทร์นะครับรวมถึง
อืม
มูลที่ต่างๆเนี่ยก็จะช่วยกันสำรวจตัวเลขในทุกๆปีว่าประชากรอยู่เท่าไหร่แล้วเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับมีโครงสร้างประชากรอย่างไรรวมถึงช้างป่าเองก็จะมีการสำรวจโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นพี่ๆพิทักษ์ป่าเองนะครับเห็นโดยตรงบ้างโดยการสำรวจด้วยแบบสอบถามบ้างเพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้ก็มีจำกัดป่าประเทศเราก็ไม่ได้โล่งเหมือนแอฟริกานะครับเพราะการ
อืม อืม อืมใช่
นับจำนวนช้างก็คง
<chuckles> อาจจะดูยากนิดหนึ่งใช่ไหมอาจารย์?
ตอนนี้ก็ประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับ
หมายถึงว่าสี่พัน
ทั้งทั้ง
กว่า ๆ นี่คือรวมทั้งหมด
ใช่ครับทั้งสองฝั่งครับช้างป่าก็ประมาณ
อืม
สี่พัน กว่าช้างบ้านก็ประมาณ สามพัน ปลายๆ สี่พัน กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องเช็คตัวเลข
อ๋อก็หมายถึงว่ารวมแล้วก็อาจจะประมาณ แปดพัน
ประมาณนั้นครับครับ
เชือก อืม ค่ะ แล้วปัญหาที่มีความขัดแย้งระหว่าง เอ่อ เรียกว่าชาวบ้านกับช้างป่า ซึ่งก็มีมานาน เราก็เคยได้ยินมานานนะคะ แล้วก็อาจจะมีความ เอ่อ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นจัดหาอาหารให้ในส่วนที่เป็นป่าของเขา มันก็สงบมาพักหนึ่ง แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินข่าว หรือมันมีมาตลอดคะอาจารย์
จริงๆมันก็มีมาตลอดนะครับสมัยก่อนเราอาจจะได้ยินเรื่องของความเข้มข้นแบบเนี้ยในฝั่งของกาญจนบุรีซะเป็นส่วนใหญ่เป็นป่าตะวันตก
อืม
ว่าเขาเดินออกมาเขาประชากรเพิ่มขึ้นอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นสัตว์ผู้ล่าหายไปประชากรเพิ่มขึ้นเขาก็มีการตัดถนนด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะมีการพบกันของคนกับช้างมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่เมื่อสักสามสิบปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนนะจากภาคตะวันตกนะครับมันมาสู่ภาคตะวันออกนะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะครับ
อืม
ตั้งแต่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทร์ตราดรวมถึงสระแก้วและปราจีนบุรีนะครับเพราะมันเชื่อมโยงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับก็คงจะได้เห็นข่าวทั้ง คนทำร้ายช้างนะครับ จนกระทั่งตายหรือแม้กระทั่งช้างทำร้ายคนทำร้ายทรัพย์สินบ้านช่องสวนผลไม้ซึ่งทั้งช้างก็ตายคนก็ตายนะครับตัวเลขเนี่ยยี่สิบขึ้นนะครับในทุกเกือบเกือบทุกๆปี
อืม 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 อ๋อ
ก็เป็นตัวเลขที่น่ากังวลนะครับว่าทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ได้นะครับ
ค่ะ อืม
เราคงจะต้องต้องต้องนอกจากภาครัฐที่ต้องช่วยหาคำตอบแล้วก็ดูแลภาคประชาชนแล้วเนี่ย คงจะต้องอาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาช่วยตอบคำถามเช่น
ค่ะ
วันนี้มีช้างทั้งภาคตะวันออกเนี่ยเท่าไหร่ตัวเลขล่าสุดของอุทยานก็เกือบเกือบห้าร้อยตัวแล้ว
อืม อืม
แล้วเขาก็อยู่ในชุมชนซะด้วยเขาอาจจะหลบอยู่ในป่าบ้าง
ค่ะ
อยู่ใน
อืม
ที่เกษตรกรรมซึ่งปลอดภัยสำหรับเขาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สวนยางพารา
อืม
ปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
อ้อยนะครับยูคาลิปตัสเหล่านี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขาสามารถจะเดินทะลุไปมาโดยเฉพาะสวนผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นลำไย
อืม อืม ค่ะ
ทุเรียน มะม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของภาคตะวันออกแม้กระทั่ง ห้า จังหวัดก็จะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นฉะเชิงเทราทางส่วนตอนเหนือเนี่ยก็จะมีช้างอยู่นอกพื้นที่เนี่ยประมาณเกือบ
อืม
สองร้อย ตัว แต่ว่าผลิตแถวนั้นเนี่ยก็จะเป็นพืชไร่ซะเป็นส่วนใหญ่จะมีโรงงาน
อ๋อ ค่ะ
น้ำตาลมีหีบอ้อย ซึ่งก็จะมีรถอ้อยมีไร่อ้อย เขาก็สามารถจะทำลายตั้งแต่ในไร่อ้อย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาสามารถจะยืนข้างถนน
อืม
แล้วเวลารถอ้อยวิ่งผ่านมาเขาทำให้รถอ้อยหยุด
อา
เพื่อที่จะเก็บส่วย อันนี้เป็นเป็น
อันนี้เขาเรียกว่า ดักปล้นเลย
ใช่ ๆ เป็นพฤติกรรมที่ช้าง
<chuckles> โอ้โฮพฤติกรรมแบบนี้เลย อืม
ตาม ตาม ตามพฤติกรรมของมนุษย์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของทางภาค
ค่ะโอ้โฮ
ทางตอนเหนือของป่าตะวันออกเนี่ยก็จะมีปัญหาแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ในส่วนของจันทบุรีระยองก็จะมีสวนผลไม้ราคาแพง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุเรียนนะครับ
อืม
เรื่องของ
อืม
อื่นๆ มะม่วงขนุน หรือว่า
อืม
พืชพืชผลไม้ที่ปลูก
ก็เรียกว่าแถบนั้นนี่ผลไม้อร่อย ๆ ทั้งนั้น
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
มันเป็นเรื่องที่ก็ต้องเห็นใจทั้งฝั่งช้างและฝั่งคน
ค่ะ ค่ะ
ช้างก็มีความต้องการตามธรรมชาติของเขา เขาก็ต้องกินทุกวันเยอะด้วย
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ชอบผลไม้รสหวาน ในส่วนของประชาชนเองแน่นอนเขาปลูกพืชเขาก็ต้องหวังผลกำไรนะครับ
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของการเจรจาการซื้อขายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ของความเสียหายที่ประชาชนก็ไม่สามารถรับได้ ไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับช้างได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคนเมืองอย่างพวกเราเนี่ย ได้ยินคำพูดว่าคนสามารถจะอยู่ร่วมกับช้างป่าอย่างยั่งยืนได้สิ่งเหล่านี้นะครับ อาจจะต้องลองมาฟังพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ว่ามันไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้จริงๆนะครับ
อืม
เราใช้เวลาเดินทางผ่านเข้าไปในสวนผลไม้นะครับ
อาจารย์คะ
ผมทำวิจัยอยู่ที่เนี่ยกลางคืนเราขับรถเข้าไปเพื่อร่วมสังเกตการณ์กับพี่ๆที่เป็นชุดอาสาสมัครเฝ้าระวังผลักดันช้างเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเห็นใจเขามากเขากลางคืนเขาไม่ได้นอนนะครับ
ค่ะ ต้องมานั่งเฝ้าอยู่อืม
ต้องมีอาสาสมัครช่วยกันผลักดันดูใช่คนที่กรีดยางออกกรีดยางตีสามตีสี่ตีห้ามีไฟฉายอยู่ตรงหัว ถ้าเกิดเจอช้างก็เสียชีวิตทันทีนะครับสิ่งเหล่านี้นี่เราไม่สามารถจะจะเข้าใจได้ถ้าเราไม่ลองมาฟังจากเขามาทำความเข้าใจนะครับ
อา อ้าวเหรอคะ? อืม
ด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับ
อืม
อย่าเลือกข้างว่าฉันรักช้างฉันไม่เอาคน
อืมๆ
อย่าเลือกช้างว่าเลือกข้างว่าเอ้ยคนมีชีวิตที่มีค่ามากกว่าช้าง
อืม
เพราะฉะนั้นฉันต้องเอาคนช้างจะต้องตาย สิ่งเหล่านี้เป็นความคิดที่ค่อนข้างอันตรายมาก
อืม
เราคงจะต้องหาวิธีที่ที่ต้องดูแลทั้งสองฝั่งนะครับ
อืม
ว่าทำไงให้อัตรา
อ๋อฟังฟังดูแล้วก็น่ากังวลใจนะอาจารย์เนาะว่า
ลด
มัน ปัญหามันจะลุกลามบานปลายไปเรื่อย ๆ อาจารย์คะ ดิฉันเคยไปที่กุยบุรีอะค่ะ กุยบุรีซึ่งก็เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะเคยเป็นประเด็นปัญหาระหว่างชาวไร่สับปะรดกับช้างป่า ซึ่งได้ ได้เห็นการทำแบบรั้วไฟฟ้าอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ย เรา เราได้นำเอาบทเรียนจากที่นู่นมาใช้ที่นี่ มัน มันสามารถไหมคะ แล้วว่าปัญหาที่นู่นเนี่ยที่มันหายไป เป็นเพราะว่าช้างย้ายถิ่นฐาน หรือว่าปัญหาที่เขาแก้ไขแล้วมันบรรลุวัตถุประสงค์ มันได้รับความสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
หนึ่งคืออย่างที่ผมเรียนนะครับ ช้างป่าเขาก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเขตป่าขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าขนาดใหญ่นะครับ กุยบุรีก็เช่นเดียวกัน ก็มีป่าตั้งแต่แก่งกระจานลงไปถึงประจวบชุมพรนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประชากรช้างป่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นประชากรช้างป่าของป่านั้นนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เคลื่อนมาผ่านกรุงเทพไปทาง
อืม อื ม
ตะวันออกนะครับเขาก็อยู่ตรงนั้น
อืม ๆ
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
แน่นอนครับเรื่องของการปรับตัวไปกินสับปะรดนะครับ ก็เป็นปัญหามานาน
อืม
วันนี้ป่าละอูก็มีทุเรียนแล้วนะครับ
อา
โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งก็มากขึ้น กระบวนการที่ชาวบ้านจะป้องกันผลผลิตของเขาเนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มจากมีอะไรก็ต้องใช้แบบนั้น
อืม
ขวดน้ำแขวนไว้ ซีดีสะท้อนแสง รั้วไฟฟ้า
อืม
มันก็แล้วแต่ใครมีทรัพยากรเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นการป้องกันได้ระยะสั้น
อืม
เพราะช้างเรียนรู้เร็วมากนะครับ
ค่ะ
มันคงบอกไม่ได้หรอกว่าอะไร
อืม
work ทั่วโลกก็พยายามปลูกพริกบ้าง
อืม
ใช้ผึ้งบ้าง
อืมอ๋อ
อะไรบ้าง
<chuckles>
มันก็อาจจะ work สำหรับบางพื้นที่ในบางเวลา
ค่ะ
แต่เมื่อช้างเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
เนื่องจากตัวเขาใหญ่ เขาสามารถจะใช้ตัวเขาเองหรือ
ค่ะ อา
อุปกรณ์รอบๆเนี่ยทำลายรั้วไฟฟ้าได้ง่ายนะครับมันไม่สามารถทำได้
เออ ใช่ ค่ะ
แล้วการทำรั้วถาวรกั้นเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ประเทศไทยยังไม่เคยใช้งานเหมือนกับแอฟริกาที่แอฟริกาเนี่ยเขามี
อืม อืม
ranch มีฟาร์ม มี
อืม
จุดที่เขาเลี้ยง Big Five ซึ่งจริงๆล้อมรั้วหมดนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นหมื่นเป็นแสนไร่แต่มีรั้ว
อืม โอ้โฮ
หลายหลายแห่งเนี่ยใช้รั้วถาวร แต่ประเทศเราก็ยังไม่คุ้นกับการใช้
ค่ะ ค่ะ
รั้วถาวรมาล้อมป่าขนาดเป็นแสนเป็นล้านไร่นะครับก็คงใช้งบประมาณสูงมาก
อืมค่ะ ก็คงใช้งบประมาณเยอะด้วย
วิธีการที่สามารถจัดการกับช้างได้ ปัญหาของกุยบุรี ปัญหาของป่าละอู ปัญหาของกาญจนบุรีก็สามารถจะ work ในพื้นที่ของเขา ไม่สามารถจะอาจจะไม่ไม่สามารถจะมาประยุกต์ใช้ในข้ามพื้นที่ได้
อืม
เพราะในแต่ละพื้นที่เนี่ยประชาชนกับช้างเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ที่ต่างกัน ช้างบางที่ไม่ดุมาก
อืม
ช้างบางที่โดนชาวบ้านไล่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการใช้อาวุธบ้าง
อืม
โดนทำร้ายด้วยไฟฟ้า กระแส สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยก็ตายบ้าง หรือแม้กระทั่งการใช้ยาพิษ มันมันก็มีการเรียนรู้การตอบสนอง อารมณ์ของช้างแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน บางตัวก็อาจจะชิวๆ
อืม
บางตัวก็อาจจะอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อย ก็เหมือนคนนะครับ เราไม่สามารถจะคิดว่าช้างทุกตัวจะเป็นเหมือนกันได้หมดนะครับ
ค่ะ
มันก็คงจะต้องค่อยๆศึกษาไป แล้วก็ต้องฟังคนที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลักนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นแนวทางในการแก้ปัญหานี้อะคะอาจารย์ ยังไงคะ จะต้องมี แนว ทางไปทางไหน ถึงจะบาลันซ์ระหว่างช้างและ
มันคงคงตอบยากนะครับ ผมคิดว่ามันมีเรื่องของการจัดตั้งกรรมการระดับชาติ
อืม
ทั้งกรรมการที่เป็นดูแลเรื่องปัญหาเรื่องช้างป่า กรรมการเรื่องช้างเลี้ยง แต่ละพื้นที่ก็จะมีคณะกรรมการที่คอยช่วยเหลือ
ค่ะ
ให้ความเห็นนะครับในการจัดการพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ประกอบด้วยภาคธุรกิจภาคประชาชนภาคราชการเอกชนก็ทำงานร่วมกันนะครับ
อืม
เรียกว่า
ค่ะ
คณะกรรมการแผกของแต่ละที่เป็นต้นนะครับ ก็คงจะต้อง กระจายอำนาจให้โอกาสพื้นที่มีโอกาสตัดสินใจปัญหาของเขาเองนะครับ
อืม
รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณที่เพียงพออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เพียงพอที่ทำให้คนสามารถจะช่วยจัดการช้างโดยที่เขาไม่สูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ
ค่ะ
เขาสามารถจะช่วยกันดูแลได้นะครับ
อืม
โดยที่ถ้าเกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินบาดเจ็บต้องมีการชดเชยที่เป็นธรรมมิฉะนั้นแล้ว
อืม
คนก็จะเห็นว่าเอ๊ะเวลาช้างฆ่าคนช้างลอยนวลแต่เวลาคนฆ่าช้างก็โดนดำเนินคดีมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกลึกๆแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดประชาชนสามารถจะมั่นใจได้ว่าภาครัฐและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแลชีวิตทรัพย์สินความปลอดภัยของประชาชนอย่างดีนะครับมันก็จะเริ่มเกิดความเชื่อมั่นไม่ใช่ว่าโทษกันไปโทษกันมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องลองแก้ปัญหากันไปเรื่อยๆแหละครับคงคงไม่มีวิธีการที่มันจะ
อืม ค่ะ อืม อืม
work ทำแบบนี้สินะครับมัน work แน่นอนครับมันต้องใช้ความร่วมมือกันอาจจะเป็น
อืม
เอ็น จี โอ ที่มาช่วยเติมช่องว่างระหว่างภาครัฐเอกชนแต่ต้องอยู่ในพื้นที่แบบยาวนานต้องได้รับการยอมรับจากชาวบ้านผู้นำประชาชนว่าคนเหล่านี้เข้ามาช่วยเขาช่วยให้มันเกิดสันติภาพไม่ได้ให้เกิดสงครามครับไม่ได้มาเลือกข้างว่าเอาช้างไม่เอาคนสิ่งเหล่านี้คงจะต้องใช้เวลามากๆอยู่กันนานๆนะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ อย่างบทบาทของสัตวแพทย์ในการช่วยทั้งช้างบ้านช้างป่า อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า อย่างช้างบ้านทำช้างบ้านเราอาจฆ่า
ก็เนื่องจากเราเป็นรายการสัตวแพทย์อาสานะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าอีกต้องต้องต้องชื่นชมหมอช้างไม่ว่าจะเป็นหมอช้างที่รักษาช้างบ้านหรือหมอช้างที่รักษาช้างป่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับช้างบ้านอาจจะเป็นช้างที่มีเจ้าของแต่จริงๆแล้วเจ้าของก็ไม่ได้มีสตางค์มากในการจ่ายค่ารักษาแบบเป็นหมื่นเป็นแสนได้ไม่ว่าจะช้างตัวเองจะเจ็บป่วยเพราะฉะนั้น
ช้าง ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ อืม ค่ะ
มันก็มี เอ็น จี โอ หรือกองทุนเข้ามาช่วยเงินบริจาคของประชาชนช่วยมีคณะสัตวแพทย์มหาลัยต่างๆที่สามารถจะมีทรัพยากรที่พอจะช่วยรักษาแบบที่ไม่ได้ไปเก็บตังค์เจ้าของได้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการดูแลร่วมกันดูแลนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
ช้างบ้านก็มีปัญหาของเขานะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหมือนกับคนนะครับนะครับอันนี้คือภาพที่ที่เห็นกันมานานมันหมอช้างที่เป็นหมอช้างบ้านเนี่ยเราก็ยังพอมีประชากรค่อนข้างเยอะนะครับมีพี่ๆน้องๆในวิชาชีพเราเนี่ยเป็นหมอช้างแบบ
ค่ะ อืม
full time นะอาชีพหมอช้างเนี่ยก็ก็หลายสิบท่านนะครับก็นี้ก็ต้อง
อืม ค่ะ
ชื่นชมและให้กำลังใจว่างานของท่านก็ยากเพราะว่าก็ก็เสี่ยงอันตราย
<chuckles> เดี๋ยวอาจารย์มีแค่หลักสิบเองเหรอคะ หมอช้างของเราเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ผมเป็นนายกสมาคมสัตวแพทย์สวนสัตว์และสัตว์ป่าสมาชิกเราไม่ถึงร้อยนะครับ
อืม อ๋อ
นะครับอันนี้ในส่วนของช้างป่าผมขออนุญาตขยายความเล่านิดนึงจากการที่ได้ลงพื้นที่มาทำงานกับพี่ๆน้องๆที่เป็นสัตวแพทย์สัตว์ป่าโดยเฉพาะหมอของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยอันนี้บอกได้เลยครับสมมุติว่าเราเอาอาการบาดเจ็บนะครับของช้างป่าที่เกิดจากมนุษย์นะครับถ้าช้างป่าที่ป่วยเองตามธรรมชาติเกิดจากการคัดเลือกตามธรรมชาติตัวที่อ่อนแอจะโดนคัดเลือกทิ้งไปอันนี้เราไม่พูดถึงนะครับ
ค่ะ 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 อืม
เพราะ ในอดีตก็จะมีการ take action โดยคนบ้างนะครับโดยหมอบ้างด้วยความเมตตากรุณาแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองภาพรวมประชากรช้างป่าเพิ่มเนี่ยถ้ามันถูกถูกคัดเลือกตามธรรมชาติเราก็คงต้องวางปล่อยวางให้เขาให้เขา
ค่ะ อืม ๆ
พ้นทุกข์ไปนะครับเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วถ้าไปรักษาทุกเคสแม้กระทั่งเป็นเคสที่เกิดเหตุจากธรรมชาติเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการวิชาการนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สมมุติว่าเป็นเคสที่เขาถูกยิงถูกประชาชนทำร้ายอันเนี้ยเราก็คงจะต้องมีเหตุผลเพียงพอที่จะเข้าไปช่วยให้เขามีโอกาสรอดชีวิตแม้กระทั่งเขาเป็นช้างป่านะครับผมเคยเข้าไปร่วม
อืม ค่ะ อืม
สังเกตการช่วยกับคุณหมอจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชช้างป่าบาดเจ็บกว่าจะเจอตัวนะครับบางทีเนี่ยรถเข้าไม่ถึงต้องเดินป่าไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อ๋อ
รักษาช่วยเขาแต่เขาก็เป็นช้างป่าสามารถจะหันมาทำร้ายเราฆ่าคนได้
ค่ะ อ๋อ
ไปเสี้ยววินาทีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ยาซึมยาสลบในระดับที่
เออ อืม
เขายืนนิ่งไม่ทำร้ายเราได้นะครับอันนี้เป็นช้างใหญ่ครับแล้วก็ต้องรักษาในป่าลึกๆเท่านั้นก็ต้องแบกอุปกรณ์กันไปครับ
อืม ค่ะ
น้ำยา
อ๋อ
อุปกรณ์ทุกนี้นั่นมันต้องใช้คนรอบหนึ่ง สามสิบสี่สิบ คนนะครับแล้วเราไม่รู้
โอ้โฮ
การรักษาเขาได้แค่ไหนโอกาสที่เขาจะตายก็สูงมากนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
เขาคงจะต้องได้รับโอกาสจากสัตวแพทย์หรือหรือการรักษาเพื่อจะช่วยให้เขาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บนั้นหากอาการบาดเจ็บเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับไม่ใช่ว่าเราไปรักษาช้างป่าทุกตัวไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ อย่างงี้อย่างช้างป่าเวลาเราไม่สบาย เรารับรู้จาก จากใคร พรานเขาเห็นแล้วเขาก็มาบอกงี้ไหม?
ก็จะมีชาวบ้านรายงานบ้างเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขาเดินไปเจอบ้างนะครับแล้วก็ต้องวิเคราะห์ว่าอ่านี่อาจจะโดนปืนยิงสมมุตินะครับเราจะปล่อยเขาตายเลยมันก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะช่วยให้เขาแผลอาจจะหายอักเสบเขาอาจจะอยู่ต่อทำหน้าที่ในระบบนิเวศของเขาต่อไปก็ได้นะครับ
อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มีช้างเล็กนะครับที่เป็นช้างป่าพลัดหลงนะครับพลัดหลงนี่มันอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุเกิดจากการ
ค่ะ อย่าง อย่างตัวนี้อย่างงี้เหรอคะอาจารย์?
ตก ใช่ครับอันนี้ก็เป็นน้องมีนาที่อยู่ที่กระบอกคู่ผมก็มีโอกาสเข้าไปไปช่วยวันนั้นขาบวมแล้วก็เอ็กซเรย์ดูแลแต่ว่าก็ก็ไม่รอดนะครับส่วนใหญ่ช้างตัวเล็กที่โดนแม่ทิ้งที่อายุไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยมันขาดการดูดนมแร่ธาตุภูมิคุ้มกันจากนมแม่ไม่สามารถส่งผ่านได้ส่วนใหญ่ก็จะจบด้วยโศกนาฏกรรมเขาก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ก็จะตายซะเป็นส่วนใหญ่
อืม อ้าว เหรอคะ? อืม อืม ค่ะ อืมอืม
แต่ถ้าช่วยทันนะครับการ rescue ลูกช้างป่าไม่ใช่ว่าประเทศเราทำเป็นประเทศแรกหลายๆที่ก็ทำ
อืม
อินเดียก็ทำศรีลังกาก็ทำแต่ถ้ามีโอกาสอยู่รอดเติมกลับไปเป็นช้างป่าในประชากรได้เราก็ควรให้โอกาสเขาแต่ว่า
ค่ะ อืม
มาอยู่ในการดูแลของคนระยะสั้นๆไม่ใช่กลายเป็นช้างบ้านติดคนแล้วไปปล่อยป่านั้นก็อาจจะไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องค่อยๆพิจารณาเป็นเคสเคสไปครับมันไม่มีอะไรผิดถูกฟันธงขาวดำคงเป็นไปได้ยากนะครับ
อืม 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 ค่ะ คราวนี้มาถึงบทบาทของคนฟัง ผู้ฟังอย่างเราจะสามารถช่วยในการอนุรักษ์ จะช่วยผ่อนหนักไปให้เป็น เบา ของหมอช้างทั้งหลายได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นช้างป่า หรือว่าช้างบ้านเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ เนื่องจากเรากำลังคุยกันในส่วนของวันช้างไทยนะครับ ซึ่ง
อืม
ผมได้เกริ่นไปแล้วว่า เท่าที่เจอในคนไทยก็รักและเมตตาช้างมากๆ ถ้าเป็นช้างบ้านช้างเลี้ยง ถ้าใครผูกพันกับที่ไหน ผูกพันกับปางไหน
อืม
ผูกพันกับเชือกไหน ก็ช่วยสนับสนุนตามที่ตัวเองมีทรัพยากรได้เลยนะครับ อาจจะเป็นการแค่ติดตามแชร์ให้ความรู้
อืม
เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับสมาชิกในครอบครัวของเราหรือคนที่ที่เราสื่อสารด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ช้างบ้านเนี่ยเขามีความสุขความทุกข์อย่างไร เราจะช่วยเขาได้อย่างไร ถ้ามีอยากจะบริจาคในโอกาสต่างๆ วันเกิดนู่นนี่นั่นเพื่อจะทำบุญ
อืม
ก็ผมคิดว่าก็สามารถจะทำได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าเราอยากจะทำให้เขามีสวัสดิภาพดีขึ้น ก็อาจจะรวมกลุ่มกันทำกิจกรรม หรือไปช่วยทำให้เขามีความสุขมากขึ้นทั้งความร่างกายและจิตใจ ถ้าเราสามารถจะเข้าถึงปางช้างภาครัฐ
อืม
ปางช้างเอกชน ศูนย์อนุรักษ์ช้างต่างๆนะครับ
อืม
ก็สามารถไปช่วยเป็น
ค่ะ
volunteer เป็นจิตอาสา ไปช่วยกวาดคอก
อืม
ไปช่วยทำอาหารให้เขา ไปช่วยอาบน้ำอาบท่าให้เขา ให้เขามีความสุข อันก็ทำตามกำลังของเรานะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งการช่วยสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่ว่าเราจะเป็นใช้โซเชียลมีเดียเยอะเนาะ
อา
เราก็สามารถจะกลั่นกรองข้อมูลที่เราคิดว่าน่าเชื่อถือ แล้วก็แชร์ออกไปเพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราได้รับข่าวสารที่ถูกต้อง ในส่วนของช้างป่าอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเป็นภารกิจของภาคส่วนใหญ่
นั่นน่ะสิคะ
แต่ว่า
อืม
ถ้าเราอยากจะช่วยชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน ก็จะมีกองทุน
อา
มีทีมงานอาสาสมัครที่เขาออกไปผลักดันช้างทุกคืน
ค่ะ
เฝ้ารอช้างทุกคืน เราก็อาจจะ
อืม
เติมทรัพยากรให้เขาก็ได้นะครับ หรือไปไปเยี่ยมเยียนเขานิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
ไปพูดคุยพาลูกเราไปเรียนรู้ว่าที่ป่าตรงนี้นะ มันมีเรื่องของประเด็นของช้างที่อยู่ทั้งในป่าทั้งออกนอกพื้นที่นะนะครับ
อืม ค่ะ
เราไปเรียนรู้ชีวิตของช้างป่าตรงนั้น เรียนรู้ชีวิตของชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนตรงนั้น
อืม
แล้วเราก็เห็นอกเห็นใจ มันก็สามารถจะคิดต่อได้ว่า เออ งั้นลูกเราอยากจะทำโปรเจกต์เล็กๆกับนักเรียนในโรงเรียน
อืม
เพื่อจะหาทุนสักห้าพันหมื่นหนึ่งเพื่อจะไปเสริมให้สามารถจะเกิดความอยู่ร่วมกันของคนกับช้างได้สิ่งเหล่านี้ครับ
ค่ะ อืม
เราสามารถจะเลือกได้เยอะแยะ ผมคิดว่าในโซเชียลมีเดียที่เราเจอทุกวันเนี่ย ในทุกสื่อครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามีช่องทางให้เราสามารถจะช่วยทั้งช้างป่า ช่วยทั้งช้างบ้านได้ มีมูลนิธิหลายๆที่ที่เราสามารถจะส่งเสริมเลือกว่าเราชอบการทำงานของมูลนิธินี้ เอ็น จี โอนี้
อืม
เราก็ส่งผ่านทรัพยากรของเราเล็กๆน้อยๆ เอ็น จี โอ นี้อาจจะทำงานเรื่องอนุรักษ์ป่าไม้ สัตว์ป่าช้างป่า เอ็น จี โอ นี้อาจจะอนุรักษ์ช้างบ้าน มีทางเลือกเยอะแยะนะครับ
อืม
ถ้าเราจะมีทรัพยากรที่เหลือเฟือที่จะเจือจานบริจาคไปได้เนี่ยนะครับ ก็หรือแม้กระทั่งเครื่องไม้เครื่องมือยาอุปกรณ์ต่างๆ ผมคิดว่ายังมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับ ก็คงจะช่วยกันตามศักยภาพตามความตามเจตนารมณ์ของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทราบว่าตอนนี้อาจารย์อยู่ในพื้นที่ที่ เอ่อ เป็น เรียกว่าปัญหาที่มีความขัดแย้งระหว่างช้างป่ากับชาวบ้านอยู่ด้วย สิบสาม มีนาคมนี้เขามีกิจกรรมอะไรไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของช้างไทยเนี่ยค่ะ?
คือเท่าที่ทราบเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่จัดงานหลายๆที่นะครับ ทั้งกรมอุทยาน ทั้งองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ทั้งที่ลำปาง ทั้งที่กระบี่
อืม
ทั้งที่ไทย พี บี เอส เราก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของเวทีให้สาธารณชนได้รับทราบ
อืม
ก็มีมีหลายๆหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
มูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยเป็นต้นนะครับ ถึงแม้กระทั่งเครือข่ายของภาคประชาชนที่ได้รับการ ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะจัดมีการเชิญประชาชนมาคุยกันที่ที่ไทย พี บี เอส วันที่ สิบหก นะครับ
อืม
มันก็จะมีซีรีส์ของกิจกรรม ถ้าถ้าติดตามหาก็น่าจะเจอนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยช่วยตามกัน
อืม
ในพื้นที่เท่าที่ผมทราบเนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่ว่าการที่ได้ใช้เวลาทำงานวิจัยเรื่องช้างป่านะตอนนี้นะครับ
อืม
ผมก็เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยที่จะต้องดูเรื่องของการเคลื่อนที่ของช้างโรคของช้างระบบนิเวศของช้างนะครับ
อ๋อ
เราก็มีนักวิจัยจากทั้งมหาวิทยาลัยมหิดลเองที่ผมสังกัดอยู่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรองค์การสวนสัตว์ แล้วก็หลายๆหน่วยงานเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ
กับทีมกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เราพยายามจะติดปลอกคอดาวเทียมเพื่อจะดูแลดูเรื่องของการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ก็จะมีศูนย์กระชานุรักษ์อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นศูนย์ใหญ่ที่จะรวบรวมข้อมูลว่า
ค่ะ
ช้างเคลื่อนที่ไปตรงไหนบ้าง เพื่อจะได้สร้างระบบแจ้งเตือนไปให้ประชาชนรับทราบนะครับ ก็มีหน่วยงานภาคเอกชนมาช่วยสนับสนุนงบประมาณเทคโนโลยี
อ๋อ อืม
ยังมีภาคการศึกษาซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ เช่นราชภัฏลำไพพันนีที่จันทบุรีอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีอาจารย์อะไร
อือฮึค่ะ
แล้วก็มีเครือข่ายอาสาสมัครที่ผมได้ไปเจอได้ไปทำงานกับเขาในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เห็นอกเห็นใจครับ ทุกคนก็
อืม
ลำบากยากเย็นนะครับ ก็ต้องต้องช่วยสละเวลามาดูแลชีวิตและทรัพย์สินซึ่งกันและกันนะครับผม
ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์คะ วันหลังนี้คงต้องให้อาจารย์มาอัปเดตนะว่า เทคโนโลยีที่เราไปใช้มันได้ผลขนาดไหนยังไง จากงานวิจัยที่อาจารย์ได้ทำ หวังว่าเมื่อ เมื่อพร้อมที่จะสามารถเผยแพร่ได้แล้ว คงจะได้คุยกับอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์คะ ที่มาเล่าให้เราฟังในเรื่องช้างป่า แล้วก็หวังว่าจะไม่ใช่แค่เป็นแค่ช่วงวันในช่วงเดือนมีนาคมเท่านั้นที่เราจะพูดถึงเรื่องช้างนะคะ ปัญหาช้างฟังจากอาจารย์แล้วก็ค่อนข้างหนักอกหนักใจพอสมควรทีเดียว เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อช้างของเรานะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับยินดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะ ฟังเรื่องช้างแล้ว ฟังแล้วดูเหมือนแบบไม่ ไม่มีทางออกเท่าไร ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไงก็ตามต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานทุกฝ่ายจริง ๆ เลยในการช่วยกันทำให้มีความบาลันซ์ระหว่าง เอ่อ ชาวบ้านแล้วก็ช้างป่าที่จะอยู่ได้อย่าง อย่างเรียกว่าไม่ทุกข์ใจจนเกินไปทั้งสองฝ่ายนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ลาไปก่อนติดตามรายการได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย.